ครับช่อง GhostDog ครับวันนี้ลูกชายนะ Perfect ได้ซื้อตัวไฟครอบสีสโมกมานะ
ไฟเบรกหลังครับ
มาเปลี่ยน ด้านหลัง X-MAX ตัวใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือจากสีแดงนะฮะ
ก็เดี๋ยวจะ
จะเปลี่ยนให้เป็นสีดำ
เวลาใส่ก็ ที่เขาใส่กันมันสวยเพราะว่ามันจะเห็นไฟนี้วิ่งชัดไฟ daylight จะชัดเดี๋ยวจะลองครอบให้ดูว่าประมาณ
อ่ะลองเอามือจับ
เนี่ยมันเป็นสีแดงมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าใส่เข้าไปแล้ว
ก็เป็น
ไฟ daylight ตัวด้านล่างตัวนี้จะเห็นได้ชัดกว่าปกติ นี่ ใครที่เคยดูตัวเก่ามันก็จะเห็นชัดจะสวยมากเลยตัวเก่าแต่นี้มันตัวใหม่ก็
ก็
ออกสีแดงๆหน่อยอันนี้ก็เขาก็ทำเป็นตัวสีดำแล้วนะแต่ว่ายังดำไม่สุด
อันนี้ก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่
การเปลี่ยนแล้วก็ถอด
สำหรับคนที่ไม่มีเครื่อง อบตัวกาวก็สามารถใช้ไดร์หรือว่าใช้อะไรอย่างนี้ก็
ไดร้อนเนาะเป่า
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วเขาขายอันนี้กันเพราะว่ายังไม่ได้ดูวิธีนึกว่าครอบแล้วได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ได้มามือหนึ่ง
ใช่
คือเจ้าของขายก็ซื้อมา550 แล้วมาขายต่อ350นะฮะเราก็
ใช่ครับ
ทำคลิปเลยเปลี่ยนให้เพื่อนๆดู
ใน Lazada Shopee ก็มีจะขายอยู่ที่490
เนาะ
บาทแต่ว่าตอนนี้ของหมดตั้งแต่เดือนที่แล้วยังไม่มี
490บาท ของเขารวมส่งเนาะ 550 ก็เลยราคาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาถอดด้านหลังกัน
ใช่ครับก็จะเป็น 500 อ่ะอันนี้คือเทียบ before after มา
นะฮะ
ลองถ่ายตอนที่ยังเป็นโคมเดิมก่อน โอเคครับมาเปลี่ยนกันเลย
ก็คือตอนนี้ถ่ายตอนดึกเพราะว่าไปดูหนังมา <laughs> นะฮะ ก็ไขออกกี่น็อตนะกี่ตัว
มีตัวนี้สองตัว ตัวกลางสองตัวตัวนั้นอีกหนึ่งตัวสำหรับคนที่เป็นอย่างผมจะเห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารู้อยู่
อ๋อโอเคครับได้แล้ว
ครับพอเปิด
อ่ะ เวลาถอดก็ค่อยๆเพราะมันจะติดแง่ง ตรงนี้สองแง่ง ก็ค่อยๆค่อยๆขยับขยับไป
โอเค
เราค่อยๆ เพราะมันจะติดแง่ง
อย่าลืมเอาสวิตช์ไฟ เนี่ยสายตรงสวิตช์ไฟออกด้วยนะ
ใช่ครับก็จะมีสวิตช์ไฟ
โอเคครับ
ก็ทำการเอาสวิตช์ไฟออกก่อน ก็สีไฟถ้าจำไม่ได้มันก็จะมีสีแดงกับสีแดงอันนี้ก็เป็นสีดำกับสีดำแค่นี้ครับง่ายมาก
โอเคเวลาดึงอย่าไปดึงจับตรงไอ้หางมันนะจับที่ขั้วนะไม่งั้นเดี๋ยว
ขาด
จะขาดได้นะครับ โอเคครับ ครับเมื่อเอา กระบะออกแล้วเนาะ ก็ถอดน็อตออก2ตัว
ก็เก็บไว้ให้ดีนะเผื่อมันหัก
นะ
ก็ดูว่าแง่งมัน
ทำหายอยู่นะ โอเค นี่อันนี้อันหนึ่ง
อย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่ง
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งดึง
ติด
ต้องระวังนะครับเพราะว่าเพิ่งถอดครั้งแรก รถซื้อมาเพื่อยำ <laughs> แต่ไม่ยำเครื่องนะช่องนี้
แต่งสวยครับเน้นแต่งสวย
แต่งสวยรวยทรัพย์
ก็ทำการค่อยๆ
โอเคครับ
ตามล็อกตามล็อกนะ
ตรงนี้มีไหม
เออตรงนี้จริง
มีนี่ล็อกนี่จะเอาออกแล้ว ทีเนี้ยคุณจะเห็นว่ามีฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะ เนี่ยมีแค่นี้ถอดได้เลยไม่ต้องถอดด้านข้างออกนะ ที่เข้าใจนะ ถอดแค่ตรงจุดนี้ กับจุดนี้นะครับนี่ เดี๋ยวถอดได้เลย ครับเมื่อถอดตรงจุดนี้แล้วเนาะ แล้วก็ถอดตรงนี้นะเพราะว่ามันจะมี ตัวน็อตตรงเนี้ย ค้ำอยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะ ครับเมื่อเอาตัวนี้ออกแล้วนะจะติดน็อตตรงนี้ นะเดี๋ยวให้ส่องไฟ อีกตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ ถ้าไม่อยากเอานี้ออกก็ต้องหาตัวที่เป็นตัวงอ มาไขนะครับ ก็เอาออกมาแล้วนะ ก็วิธีการก็คือใช้ ลมร้อนเป่านะฮะ มืออาจจะไม่ได้จับเป่า
ๆสำหรับคนที่
ขอบๆนะ เป่าขอบๆให้ทั่วนะครับเพื่อให้กาวมันละแห้งเนาะ กาวมันแห้ง <laughs> จะได้เอาออกได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอาตัวนั้นมาใส่แทนนะครับ ครับก็เป่าออกแล้วนะ หักไป2ชิ้นนะฮะ คือแบบว่าใจร้อนไปนะครับต้องไล่เบาๆเนาะ ไล่กาวรอบๆก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเอานั้นครอบดู ครับใส่ไปแล้วก็สวยเลยถ้าเทียบกับตัวเก่า นะฮะ สวยเลยเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวลองเปิดไฟนะฮะ โอเคครับ
นี่ทำเป็นเล่นนะสวยมาก
ทำข้างต่อไปต่อ ครับก็ใส่เสร็จแล้ว <laughs> นะขอดูด้านหน้าด้านหลังหน่อย เดี๋ยวขอจับนี่ฮะ
จะไม่เนียน
รอยประสบการณ์
อาจจะไม่เนียนมากแต่โอเค
<laughs> ไม่เนียบเลยเนาะ
ซึ่งมันยากมาก
ยากถึงว่าเขาขายเนาะเขาไม่ได้เอามาใส่
ใช่มันยาก
มันต้องมาถอดเปลี่ยนโอเค
ต้องมีเครื่องมือครบ
<laughs>
ดูโครงครับมันต้องถอดหมดเลยนะเนี่ยมันไม่ได้ถอดแค่
ถอดหมดเลยเหมือนในคลิป
ใช่
คือที่ถอดหมดเลยเพราะว่าจะได้ใส่ง่ายๆ
เพราะตอนใส่มันจะขูดถอดเฉพาะตอนถอดเฉพาะตอนก็ถอดได้แค่เฉพาะตรงนี้ก็ได้แต่ตอนใส่เลยจะเป็นรอย
แล้วก็กิ๊บที่ล็อกมันจะหัก
ใช่
ไม่คุ้ม
ก็ถอดดีกว่า
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มใส่กลับคืน อ่ะ
ก็ลองเช็คไฟก่อนพอติด
อ๋อได้
เดี๋ยวเราลองติดดูก่อนว่าไฟมาไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมอ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราติดแล้วก็ถ่ายให้ดูก่อน
ครับก็ถ่ายตอนใส่ให้ดูด้วยเดี๋ยว จะได้ใส่กันเป็นนะฮะ เวลาใส่ก็ระวังมันเป็นรอย มันจะมี ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยนะครับกับด้านบนตรงนี้ เนี่ยฮะ มันจะขืนกันอยู่นะครับตรงเนี้ย นะครับกับด้านล่างเนี่ยนะ ใส่ให้ดูด้านล่างด้วยนะอาจจะมองไม่เห็น นะครับ
มืดติดเลย
ครับใส่เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ ปัญหาคือตรงแง่งข้างล่างนะกับตรงด้านบนมันจะดันกันอยู่ นะฮะอ่ะใส่อีกฝั่งหนึ่งต่อ ครับติดตั้งเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวทำการเปิดเลย โอ้โหเด่นมาก
ครับไฟ daylight มันจะเด่น
เด่นจริงเนาะ ลองเปิดไฟเลี้ยวที่ติดไหม
เพราะว่ามันไม่ใช่สีแดงเหมือนกับตัวที่ครอบแดง
ตอนติดโอเค ไฟพามาก็โอเคสวยเลย นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบรถ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบรถได้เลยโอเค ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ต้องดูกลางวันเนาะ ในส่วนของ สีที่มันเข้ากันกับตัวรถ แล้วก็ตอน นี่กลางคืนนะ โคตรสวยอะ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวลองติดไฟเลี้ยว
ทำปก นะฮะ ทำปกเปลี่ยน
ตัวจริงสวยมาก
นะฮะสวยสวยนะฮะ มองจากกล้องอาจจะไม่สวยแต่พอดูตัวจริงแล้วตัดอย่างแรงเลย สวยงามนะครับ โอเคครับเดี๋ยว จบคลิปเพียงนี้เนาะ เดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวถ่ายมานะถ่ายมาให้ดู